อืม อืม อุ้ยอะไรอ่ะ เล่นรถไฟโทมัสเหรอครับ เล่นรถไฟโทมัสเหรอ เออ เอาหล่นแล้ว หล่นแล้ว เออ หล่นแล้วทำยังไงอ่ะ เออ หล่นแล้วก็ต้องไปเก็บนะ เอ้า เอ้า <laughs> โอ้ <laughs> ปิงตองก็เจอนะ ฮะอะไรอ่ะ เออ มา โอ้ขับรถไฟนะคะอืม ขับรถไฟนะ ขับรถไฟโทมัสสีน้ำเงินกับสีเขียวนะ เออ อะไรเหรอ รถไฟเขาเรียกรถไฟครับ รถไฟ โอ้ยขับไปถึงไหนเนี่ย อืม อืมขับไปถึงไหนแล้วขับไปรับพี่เชนตาที่โรงเรียนยัง เออ ทีวีก็อยากจะดู รถไฟก็อยากจะเล่น อืมเอาสักอย่างเอา อืม เออ